ปาด ออกแล้ว ออกแล้ว ให้ได้บายได้เก็บแล้วจ้ะ
งามๆ จ้า ขายาวๆ เด้อ
ปาด พ้อแล้วจ้า พ้อแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว
เห็ดปลวกขาวใหญ่จ้า
ปาด เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เห็ดปลวกขาวใหญ่จ้า งามๆ จ้า เบิ่ง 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 พี้ พี้
พี้ พี้ พี้ พี้
กำลังขึ้นงามๆ เลยจ้า
ปาด เข้าไปใส่แน่ละยาย
ปาดพู้น เข้าไปในป่าพู้น
หมู่อย่างใหญ่
พู้น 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 เข้าไปพู้น เขาจะเข้าไป
แม่นหมดเลย พู้นค่ะ เข้าไปพู้น มา ยาย สวัสดีค่ะก่อน
งาม สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน มื้ออีสานสวัสดีเข้าป่าหาเห็ด ช่วงเช้าๆ เด้อจ้ะ ยังมืดแน่อยู่ ยังบ่ทันแจ้งปานใด แต่ก็มาแล้วจ้า นี่พ้อแล้ว
เข้ามา มาแล้วจ้ะ เสาร์ของวันที่ 27 เนาะค่ะ
จ้า
27 พฤษภาคม 2567 อุ๊ย 68 อันนั้นตีหลายยาย ฟ้าวหลายตื่นเต้น โอ้ย
เห็นเห็ดหลายบ่ เห็นเห็ดหลายตื่นเต้น ตื่นเต้น พี่น้อง งามงามจ้า
งามงามเลยจ้ะ
สองจุ่มบักใหญ่
ปาด ออกแล้ว ออกแล้ว ให้ได้บายได้เก็บแล้วจ้ะ
งามๆ จ้า ขายาวๆ เด้อจ้า เบิ่ง ปาด ขาเพิ่น
เช้ามืดเนาะจ้ะ สุดยอด สุดยอด
มาค่ะ ต่อไปเลยจ้า
เอ้า คือบ่ปากแน่ยาย
กำลังพ้อเห็ด กำลังลุ้นอยู่พี่น้อง ลุ้น ลุ้นเก็บ ลุ้นเก็บ
เบิ่งดอก
ลุ้น นี่ นั่น
สุดยอดเลยค่ะ
ขายาวๆ จ้า
งามๆ เลย ไปใส่ต่ออีกไป
มาข้างหลังเจ้าพี่
ข้างหลังบ่
แม่น หันมาข้างหลัง นี่ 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 กำลังขึ้นสาบลาบอยู่ ของแท้ ของแท้พี่น้อง
เปิด เปิด เปิด
เปิด เปิดก่อน เปิดก่อน นี่เด้อ กำลังขึ้นงามๆ นี่พี่น้อง มาพี่ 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 มาพี่
โอ้ย ดอกนั้นคือใหญ่แท้ โอ้ย โอ้ย แม่นเบิดยาย ระวังค่ะ
นี่ มีดอกนึง เดี๋ยว เดี๋ยว ยายเข้าข้างใหม่ก่อน
บ่ถนัดบ่
บ่ จะมาฟัง มา มา
ลุ้นไปเบิ่งนำกันจ้ะ
มา
หมู่ใหญ่อยู่เด้อหมู่นี่
ปาดขาพี่น้อง
ให้บายนำหน่อย
เอาจับเบิ่ง จับเบิ่ง
โอ้
เห็ดงาม
สุดยอด อ่ะ ใส่ตายาย
มา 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 ใส่ตาเอา มาปีบาน ยับมา ยับมา ดอกใหญ่ๆ ยับมาใกล้ๆ ไปพี่น้อง ไปเรื่อยๆ เด้อจ้า
มานี่ไป
เดี๋ยวใส่ตาก่อน
เดี๋ยวเขี่ยออกดีๆ ก่อนยาย งามอยู่เด้นี่
งาม ไปจุ่มไปจุ่มไปด้วยจ้า แน่นขา ขาแน่น เดี๋ยว เอาไป ขายาว
ติดทางไว้ งามงาม มัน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 
เดี๋ยวพ่อหาของ
ไผละเหยียบ
บ่ฮู้
บ่ฮู้ เจ้าของอ่ะล่ะ <laughs> เจ้าของอ่ะล่ะเหยียบ บ่เห็นเพิ่นที่นี่เนาะยาย
แม่น อยู่ใต้อุ้มไม้
ลง ลง ยาย ยับเลย ว้าว
เอาดอกหักก่อน
โอ้ย เหยียบดอกใหญ่ซ้ำ
คอหักคอหลอด มาเฮา
เข้าไปพุ้นยาย
นี่
ไป ยาย ตามไปเลย นำไปเลย
โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้
อุ้ย กับเอ้ย <laughs> มานำกัน <laughs> อันซ้อนเนาะ สองดอก ปาด ปาดอีกแล้ว ปืดอีกแล้ว <laughs> มันซ้อนค่ะ มันซ้อนดอกเพิ่น บ่แม่นหยังเนาะยายเนาะ มันกินละค่ะ เออ ดอกเห็ดปวกขาว
ค่ะ ห่างไว้ งานยากเนี่ย ไปต่อ หาเลาะอีก ปล่อยอยู่บ่ ออกไปทางใดอีก
มาเบิ่งกันค่ะ ได้น้อยได้หลายส่ำใด โอ้ย เห็ดหมู่นี่ สุดยอด ดอกส่ำกันหมดเนาะยายเนาะ จ้ะ เสมอเปรียบเลย ปวกขาวใหญ่บ้านเฮา
ปอนลงเลยได้นี่บ่
ปอนลงเลยค่ะ ยายฟ้าวแฮง คนก็หลายเนาะยายเนาะ
จ้ะ
ปาด
งามๆ จ้า
งามแท้ยาย
เห็ดปวกขาวเฮา
เห็ดปวกขาวหมู่นี่ ไป ลุยต่อเฮา
จ้ะ
จ้ะ เอาใส่ตายาย ใส่ตา เอาใส่จังได๋เนาะบาดนี้ ดอกหักซะเนาะ
ขาลงก่อน
เอาขาลงก่อนบ่
บ่ได้ เอาดอก
เอาดอกบ่
จ้า
มา เอาตามมัน ไป ลุยต่อจ้ะ
นี่ ใส่เรียบร้อย
คลิปนี้ก็สิได้อวยได้กลับแล้วเนาะค่ะ ให้เวลาคือเก่าล่ะเนาะยายเนาะ ไป รออีกจักคราว มา คลิปนี้หมานสุดๆ เลยเนาะจ้ะยายเนาะ
จ้า
เบิ่งกันเด้อค่ะ เห็ดปวกหมู่หนึ่งเนาะยาย
จ้า
ค่ะ ถือว่าหมานค่ะ เพราะว่าเห็ดเพิ่นสิกำลังเริ่มออกเนาะค่ะ หายากเติบหนึ่งเลยล่ะค่ะ ค่ะ ผู้หมาน ผู้บ่หมานเนาะค่ะ หมานไผหมานมันคือเพิ่นว่าล่ะ
<laughs> ส่ำนี้ก็ถือว่าหมานเด้อค่ะ แม่น หายากยาก
หายากค่ะ
เห็ดออกใหม่
เห็ดออกใหม่ก็ย่างจนว่าพุ้นล่ะค่ะ
จ้ะ
มา คลิปนี้ลาไปก่อนเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องอีสานสะออนเด้คือเก่าเนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้กันคือเก่าล่ะค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนเนาะค่ะ มายายสิยกเห็ดให้เบิ่ง งามๆ งามๆ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเพื่อโชคเพื่อหมานอีก
จ้า
พาเลาะหาของป่าคือเก่าล่ะค่ะ หาหน่อไม้หาเห็ดเฮาเนาะ
จ้ะ
ค่ะ ไป กลับเฮายาย
กลับแล้วจ้า
ได้เวลา เวลาเก่าเวลาเดิม ออกจากป่าแล้วก็ไปทำงาน
ไป เราออกจากป่า